สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการแก้ไขการติดล็อกของเครื่องซักผ้า Electrolux นะคะเผอิญว่าเครื่องซักผ้า Electrolux รุ่นนี้นะคะเพิ่งซื้อมาประมาณ 2 เดือนเนาะก็ใช้มาปกติ แต่เผอิญว่ามาติดล็อก ก็เลยลองไปหาข้อมูลใน YouTube ดูว่าการติดล็อกของ Electrolux เนี่ยมันแก้ไขยังไง เพราะว่าหาคู่มือไม่เจอเนาะแล้วก็พอไปดูในรีวิวของการแก้ไขติดล็อกของ Electrolux อ่ะก็เป็นรุ่นอื่นที่ไม่ใช่รุ่นนี้นะรุ่นที่ผ่านมาที่ดูใน YouTube ก็มีแค่ไม่กี่รุ่นที่เขาแชร์ไว้ เขาก็ให้แก้ไขที่อุณหภูมิกับรอบปั่น เราก็ลองทำแล้วก็คือไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ก็เลยลองมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องการติดล็อกของ Electrolux นะคะ รุ่นนี้นะคะ นี่รุ่นนี้เลยดูชัดๆนะคะ รุ่นนี้เป็น EWF 752 CD3 WB นะคะ รุ่นนี้นะคะ พอดีว่าอันเนี้ยแก้ไขการล็อกหน้าจอไปละ นี่เดี๋ยวนะ อันนี้เพิ่งแก้ไขเมื่อกี้เลย มันก็จะขึ้นปกติ ว่าระบบมันเป็นยังไงบ้าง เพราะเมื่อกี้มันติดล็อกอยู่ทีเนี้ย ไม่สามารถทำให้มันล็อกกลับคืนได้ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าไปโดนปุ่มอะไรเหมือนกันที่ทำให้มันติดล็อก แต่ถ้าหากว่าเครื่องของคุณรุ่นนี้นะคะ รุ่นที่อ่านให้ฟังรุ่นนี้นะคะ ติดล็อกนะคะ ให้แก้ไขตรงนี้นะคะ นี่ไอน้ำนะ ถ้ารุ่นนี้ต้องกดที่ปุ่มไอน้ำนะคะ กดปุ่มนี้ประมาณ 3 วินาทีนะคะ ระบบก็จะทำงานเป็นปกตินะคะ เพื่อนๆนะสำหรับใครที่หาข้อมูลเรื่องการแก้ไขการติดล็อกของ Electrolux อยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นแชร์ให้เพื่อนๆได้ สว่างขึ้นนะคะ เพราะว่าดิฉันก็หาข้อมูลในการแก้ไขนี้มา เป็นอาทิตย์ละ เพราะว่ายุ่งๆด้วยก็เลยไม่ได้ซักผ้าสักทีเลยก็เลย โทรหาศูนย์ก็ ไม่ติดสักทีเนาะก็ล่าสุดก็ได้ละ ส่วนเบอร์ศูนย์นี่เขามีไว้ตรงนี้นะคะ สามารถแจ้งเข้าไปสอบถามที่ศูนย์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ